มาเบิ่งนำกันพี่น้องครับ ตอนกุ้งพี่น้อง
สวัสดีครับ มื้อนี้ผมสิมาเฮ็ดต้มยำกุ้งแบบอีสานบ้านเฮาสู่พี่น้องกินนำกันครับ ก่อนอื่นเนาะพี่น้อง ผมก็มาล้างทำความสะอาดข่าตะไคร้ใบมะกรูด หอมป้อม หอมแบ่ง หอมหัวใหญ่ บักเขือเคียแดงจึ่งขึ่ง พริกแดง พริกสดนาบ้านเฮาล่ะพี่น้องครับ เสร็จแล้วเฮาก็มาหั่นซอยเป็นชิ้นงามๆแล้วครับพี่น้องครับ แล้วก็เห็ดเฮาก็มาหั่นมาซอยเป็นชิ้นพอคำ บู๊ย พี่น้องครับ เห็ดขาวจุนพูนงามหลายพี่น้องครับ เสร็จแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็มาล้างทำความสะอาดกุ้งแม่น้ำตัวบักใหญ่พี่น้องครับ บู๊ย พี่น้องครับ กุ้งแม่น้ำครับ ตัวใหญ่แฮงให้พี่น้องครับ เฮาก็มาตัดหนวด ตัดขามันออกพี่น้องครับ เพื่อความแซ่บๆพี่น้องครับ จากนั้นเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็มาค้างหม้อน้ำเดือดปุ๊บปั๊บปั๊บ ค่อยๆพี่น้องครับ เฮามาใส่ข่าตะไคร้ ใบมะกรูดลงนำพี่น้องครับ อู้ย พี่น้องครับ แต่หอมคักให้พี่น้องครับ เสร็จแล้วเฮาก็มาใส่ผงชูรส ใส่รสดี ใส่น้ำปลาจักหน่อยพี่น้องครับ อุ้ย พี่น้องครับ น้ำปลาเฮาพี่น้องครับ ใส่พอดีพองาม ให้แซ่บๆพี่น้องครับ จากนั้นเฮาก็มาใส่พริกเผาลงไปพี่น้องครับ ให้มันแดงจึ่งขึ่งหอมๆพี่น้องครับ มื้อนี้ครับ พริกแดงพริกเผาเฮาพี่น้องครับ หม้อน้ำเดือดค่อยๆพี่น้องครับ เฮาก็มาเทเห็ดลงไปพี่น้องครับ จากนั้นเฮาก็มาตำพริกแดงพริกนา ปุกปักปัก บุ้ย เสียงตำพี่น้องครับ ม่วนหลายพี่น้องครับ เฮาก็มาตักพริกใส่ลงนำพี่น้องครับ บุ้ย พี่น้องครับ พริกแดงเฮาพี่น้อง แดงจ่ายวายดีดีพี่น้องครับ จากนั้นเนาะพี่น้องเนาะ หม้อน้ำเดือดแฮงแล้วพี่น้องครับ เฮาก็มาใส่กุ้งแม่น้ำตัวบักใหญ่พี่น้องครับ บุ้ย พี่น้องครับ กุ้งแม่น้ำตัวใหญ่หลายพี่น้องครับ ใส่ทีละตัวสองตัว แต่แซ่บคักพี่น้องครับ เนื้อขาวจูนพูนขาวงามหลายพี่น้องครับ เนื้อนุ่มเนื้อนวลพี่น้องครับ
มาเบิ่งนำกันพี่น้องครับ อุ้ย พี่น้องครับ เบิ่งนะครับ น้ำเดือดปูปับปูปับดีดีครับพี่น้องครับ ต้มยำกุ้งแบบบ้านๆ แบบอีสานบ้านเฮาครับพี่น้องครับ พี่น้องครับ ผมสิตักมาสู่พี่น้องเบิ่งพี่น้อง ไปครับ โอ้ ตอนนี้พี่น้องครับ อ๋อ พี่น้องครับ ตอนกุ้งพี่น้อง อู้ย เอ้ย พี่น้องครับ โอ้ พี่น้องครับ กุ้งตัวบักใหญ่พี่น้องครับ พี่น้องครับ กุ้งเห็ดกุ้ง โอ้ย เอ้ย พี่น้องครับ ตัวนี้พี่น้อง ตัวใหญ่ใหญ่พี่น้องครับ พี่น้องครับ เอ้ย พี่น้องครับ
บ่น้ำเดือดพี่น้องครับ เฮาก็มาใส่มะเขือเชียลงไปพี่น้องครับ อุ้ย มะเขือเชียก็แดงดีดีพี่น้องครับ เบิ่งนะครับ เสร็จแล้วเฮาก็มาใส่นมคาร์เนชั่นให้มันหอมๆ มันๆ พี่น้องครับ อุ้ย พี่น้องครับ นมคาร์เนชั่น บ่ใส่ลงไปก็น้ำก็เปลี่ยนสีเป็นสีขุ่นๆ จักหน่อยพี่น้องครับ หอมๆ พี่น้องครับ ตักซดแซ่บๆ พี่น้องครับ บีบบักนาวใส่จักหน่อยพี่น้องครับ ตัดความคาวของกุ้งออกพี่น้องครับ ให้มันแซ่บๆ พี่น้องครับ มา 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 มาเด้อพี่น้องครับ มากินต้มยำกุ้งแบบอีสานบ้านเฮา แซ่บๆ นำกันครับพี่น้องครับ เฮาก็มาใส่หอมป้อมหอมแบ่งลงไปสุดท้ายแล้วพี่น้องครับ เสร็จแล้วพี่น้องก็อย่าลืมกดแชร์ กดติดตาม กดถูกใจ เป็นกำลังใจให้เด้อครับเด้อพี่น้องครับ ต้มยำกุ้งแบบบ้านๆ แบบอีสานบ้านเฮา แซ่บๆ พี่น้องครับ สู่พี่น้องกินนำกันครับพี่น้องครับ